สวัสดีครับเพื่อนๆครับที่เห็นอยู่นี้เป็นคำพิพากษาศาลฎีกา ในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวล กฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธี พิจารณาความแพ่ง และ วิธีพิจารณา กฎหมายอาญานะครับ และรวมทั้งกฎหมายลักษณะพยานหลักฐานนะครับ ครบครันในกฎหมายหลักๆในการเตรียมตัวเพื่อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา หรืออัยการผู้ช่วยนะครับหรือในสนามเนติบัณฑิต ฎีกาเหล่านี้นะครับ มี ฎีการวมกัน นับ เกือบหมื่นฎีกาเลยทีเดียวนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผม รวบรวม โดยนำคำพิพากษาที่ อาจารย์ในชั้นเนติบัณฑิตนำมาบรรยายทั้งในส่วนภาคหนึ่งและภาคสอง นอกเหนือจากนั้น ผมได้ คัดเลือกฎีกา แต่ละปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทั้งในส่วนที่จัดพิมพ์โดยเนติบัณฑิตยสภาและโดยศาลฎีกา ผมเตรียมไว้เพื่อเป็นคู่มือของติวเตอร์ของสถาบันลุงนันท์สอนกฎหมาย นะครับนอกจากนั้นก็จะนำข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ในการติว เพื่อเตรียมตัวสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาและอัยการผู้ช่วยนะครับ ผู้ใดพร้อม นะครับ เชิญเข้ามาที่สถาบันลุงนันท์สอนกฎหมายนะครับลุงนันพร้อมเสมอที่จะให้คำแนะนำและการเตรียมเตรียมตัวสอบนะครับและให้ข้อมูลเหล่านี้ถึงแก่ทุกท่านผู้ที่ย่างเข้ามาสู่สถาบันลุงนันท์สอนกฎหมาย สำหรับคลิปนี้ลุงนันก็ขอแบ่งปันและแนะนำอุปกรณ์สู่ความสำเร็จเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ